สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงกับหัวข้อข่าวดีครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายแบบ timeless ที่สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรืออะไรที่ดีๆก็รับกลับไป แต่ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก เพราะว่าชีวิตจะดีจะร้ายมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก 8 ไม้เท้า 2 เหรียญนะคะ Ace of Wands High Priestess ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Star 7 ดาบ King of Wands 10 ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Chariot ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ข่าวดีที่คุณจะได้รับนะน่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำนะคะ หากคุณกำลังมุ่งมั่นนะตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างนะก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ ความสำเร็จจากเรื่องของงานนะงานที่ทำก็จะก้าวหน้าเติบโตมากยิ่งขึ้น หรือข่าวดีจากธุรกิจที่คุณทำอยู่นะที่จะ สร้างผลกำไรเป็นกอบเป็นกำนะให้คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันเป็นความสำเร็จที่เข้ามาแบบเหนือความคาดหมายนะเหนือกว่าที่เราจะคิดเอาไว้นะคะ ก็มาจากความขยันนะความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองนะที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางนะหรือธุรกิจขนส่งธุรกิจ Import Export นะคะหรืองาน โลจิสติกต่างๆนะก็จะประสบความสำเร็จก้าวหน้าเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันกำลังจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆหากคุณกำลังเหนื่อยหมดพลังกับสิ่งที่ทำนะคะก็ขอให้นะปลุกพลังในตัวคุณให้เยอะๆเข้าไว้นะคะนะให้กำลังใจตัวเองเชื่อเลยว่านะอีกไม่นานคุณจะสามารถไปถึงเป้าหมายนะไปถึงความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้นะคะก็เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้านะเติบโตมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำนะคะมีข่าวดีนะเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ข่าวดีเรื่องของการเงินด้วยนะคะไพ่ สองเหรียญนะจะได้เงินที่เป็นของคุณเงินที่มันมาจากการลงทุนลงแรงการลงมือทำนะหรือเป็นเงินค่าจ้างนะเงินพิเศษเงินโบนัสที่คุณควรได้นะเงินของเราก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะหากใครที่กำลังรอคอยข่าวดีเรื่องเงินนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะหรือบางท่านอาจจะรอคอยคำตอบนะในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะก็จะได้รับคำตอบที่มีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดเอาไว้นะคะเป็นราศีนะที่ มีความคิดในการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่ดีมากๆนะหากคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะแต่อาจจะ วางแผนนะคะคิดให้รอบคอบอีกนิดนึงด้วยนะเพื่อป้องกันความผิดพลาดหรือป้องกันปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเรานะเตรียมตัวมาดีนะมีความพร้อมแล้วนะก็ลงมือทำได้เลยแต่ถ้าเรายังรู้สึกยังลังเลยังอยากที่จะหาข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงนะเราก็อาจจะไป หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือไปฝึกทักษะเพิ่มเติมนะก็ได้นะคะแต่ก็จะเป็นราศีที่จะได้ดิบได้ดีจากการทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะเป็นราศีที่มีเสน่ห์มีความเก่งในเรื่องของการทำมาหากินนะคิดเก่งทำงานเก่งหาเงินเก่งด้วยนะคะด้วยความสามารถที่โดดเด่นนะก็จะมีคนเล็งเห็นนะในความรู้ความสามารถของเราพร้อมมอบโอกาสดีๆนะคะโอกาสในการ ทำงานที่จะสร้างความก้าวหน้านะหรือโอกาสในการสร้างเงินเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะคะมีเซนส์นะที่ดีในเรื่องของการทำงานหรือการมองสถานการณ์ต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะซึ่งเซนส์ที่คุณมีเนี่ยมันก็มาจากประสบการณ์ของคุณล้วนๆเลยนะคะที่มันจะหล่อหลอมทำให้คุณมีความคิดนะที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีหรือเอาตัวรอดได้เก่งในสถานการณ์ที่มันคับขันนะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้ดี จากที่เสียเปรียบอยู่ก็พลิกกลับมาเป็นได้เปรียบได้นะคะก็มีความเก่งมากๆเลยทีเดียวนะหรือคุณอาจจะได้ค้นพบความสามารถพิเศษอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมได้ค้นพบพรสวรรค์ที่มันอยู่ในตัวคุณนะคะมันก็เกิดจากการลงมือทำนั่นแหละนะถ้าเราลงมือทำเราก็จะรู้เองว่าเรานะมีความสามารถที่โดดเด่นในเรื่องอะไรนะคะเป็นช่วงที่ดวงชะตานะกำลังนำพาคุณไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะเป็นราศีที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับความเมตตาเอ็นดูที่ดีมากๆคุณทำอะไรมักจะมีคนคอย support นะคะมีผู้ใหญ่ที่คอยส่งเสริมนะสนับสนุนคุณทำอะไรก็มีแต่คนคอยให้คำปรึกษานะดังนั้นนะคะใครทำดีกับเราก็ขอให้ ทำความดีตอบแทนกลับไปนะการรู้จักบุญคุณคนความกตัญญูนี่แหละที่จะยิ่งทำให้คุณได้รับความเมตตาเอ็นดูเพิ่มมากขึ้นนะคะใครที่ทำอาชีพหรือทำธุรกิจนะที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะคะเกี่ยวกับทางด้านแฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องประดับนะเครื่องสำอางก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะมีโอกาสที่คุณจะทำสำเร็จนะขอให้คุณมีความหวังมีความตั้งใจกับเป้าหมายกับสิ่งที่ทำนะคะนะไม่ละความพยายามไม่ละสิ่งที่ตั้งใจไว้นะไม่ล้มเลิกสิ่งที่ตั้งใจไว้ชีวิตก็มีโอกาสที่จะคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะดังไพ่สตาร์นะคะมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง ในสายงานที่คุณทำอยู่นะมีคน อยากที่จะมาทำงานกับเรามาทำธุรกิจกับเราด้วยนะทำอะไรก็จะเป็นที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะกลุ่มอาชีพที่ทำเกี่ยวกับทางด้านการบันเทิงดารานักแสดงนักร้องพิธีกรนะหรือเป็น อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะนะก็จะมีคน ชื่นชมในผลงานของเรานะมีงานที่ป้อนนะมาหาเราเยอะแยะมากมายก็จะทำให้มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่อาจจะต้องนะระวังด้วยความที่เราอาจจะเด่นดังนะจนน่าอิจฉาอีกราศีหนึ่งเลยนะคะอาจจะมีคนเอาชื่อเสียงของเราไปหาผลประโยชน์ก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยหรืออาจจะเอาผลงานเราไปเคลมเป็นผลงานของเขานะคะนะระวังด้วยอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปทำอะไรก็ขอให้รอบคอบให้มากขึ้นนะมันก็จะสามารถป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเป็นราศีนะที่จะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะไพ่คิงนะคะ King of Wands ใครที่หวังนะเรื่องของตำแหน่งงานนะคะ ใครหวังแบบเป็นหัวหน้านะเป็นผู้จัดการนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะได้รับการผลักดันนะให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือคุณอาจจะได้เป็นผู้นำนะในการทำงานในการทำภารกิจต่างๆให้ประสบความสำเร็จด้วยนะหรือคุณจะมีพลังมีไฟมีความกระตือรือร้นนะในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะคุณอาจจะมี passion ดีๆได้เจอแรงบันดาลใจดีๆนะที่จะทำให้คุณมีกำลังใจมีแรงฮึดสู้หรือได้รับพลังงานบวกดีๆจากคนรอบข้างที่ทำให้คุณมีพลังในการทำงานหรือทำภารกิจต่างๆให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยกำลังใจที่ดีของคุณก็คือคนในครอบครัวนะที่คอย support คุณส่งเสริมคุณนะคะเวลาที่คุณเจอปัญหานะมีความทุกข์คนในครอบครัวนี่แหละที่คอยเป็นกำลังใจนะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์นะคะดังนั้นนะเราทำดีกับคนอื่นแล้วก็อย่าลืมทำดีกับคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะดูแลนะใส่ใจคนในครอบครัวให้ดีไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะหรือผู้มีพระคุณทุกๆท่านนะคะนะบุญไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าบุญกตัญญูที่มีต่อบิดามารดาของเรานะที่จะ ทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะเป็นดวงชะตาที่จะมีความโชคดีในเรื่องของการเดินทางนะใครที่เดินทางบ่อยๆช่วงนี้อาจจะเดินทางเกี่ยวกับ การทำงานการติดต่อธุรกิจนะเรื่องของการค้าขายก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆหรือมีเกณฑ์จะได้รถคันใหม่ได้ยานพาหนะคันใหม่ก็ได้นะคะนะได้มาเพื่อมาประกอบอาชีพนะหรือเพื่อความสุขสบายมากขึ้นก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะแต่ว่านะใครที่ขับรถไปไหนใกล้ๆนะต้องระมัดระวังด้วยอย่าประมาทนะคะนะอย่าขับไวควรมีสตินะในทุกๆการกระทำด้วยนะก็จะทำให้เรานะปลอดภัยจากการเดินทางด้วยนะคะเป็นราศีนะที่ชีวิตจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้นนะคะจากที่ลำบากนะขัดสนก็จะมีกินมีใช้เพิ่มมากขึ้นนะการเงินก็โดดเด่นหาเงินได้เยอะจากความรู้ความสามารถนะได้เงินจากผลตอบแทนที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะ ใครที่รอคอยข่าวดีเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะหรือการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่มันจะประสบความสำเร็จทำให้คุณได้ดิบได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินมีความสามารถที่โดดเด่นนะจนน่าอิจฉากันเลยแต่ก็ save นะคะ save เรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกของเราด้วย การที่เราถูกจับตามองนะเราก็อาจจะ เป็นที่ สนใจนะของผู้คนมากมาย การจะทำอะไรการจะพูดอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะคะนะเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของเรานะและนี่ก็คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะมีข่าวดีเข้ามารัวๆ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปัง ตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ